อัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เก้า ปีมีสมภารสี่องค์ องค์ปัจจุบันคือพระธรรมโพธิมงคล เป็นเจ้าอาวาสวัดสระเกศองค์ที่ สิบห้า วันนี้จะพูดถึงประวัติพระธรรมโพธิมงคล ท่านเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ วัดสโมสร อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ได้รับฉายาว่าปิยสีโล ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค สำนักเรียน วัดสุวรรณาราม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญเปรียญ ที่พระศรีปริยัติเวที เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชสุตาลังการ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพสุธี สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมโพธิมงคล ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเจ้าคณะภาคสอง และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี พรรษา ห้าสิบเอ็ด ปะมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตายนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ